สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ชุดคู่เงิน มาแล้ว งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด เจ็ดเก้า ตรงๆนะครับ สำหรับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่เดียวตรง ได้ตัวไหนนะครับตามในคลิปนี้เลยนะครับคุณครับ ก่อนชม คู่เงินมาแล้วเจ็ดเก้าตรงงวด สิบเจ็ด มกราคมผ่านมา มาฟังคำเตือนของทางช่องเป็นประจำก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกระผมก็จะนำเลขวิ่งนะครับเป็นคู่ นะครับมาให้คุณชมนะครับในชุดที่เรานำมาตั้งตรงนี้นะครับคุณครับประมาณหกงวดนะครับก็เพียงระยะนี้นะครับไม่ต้องเยอะนะครับท่านจะได้เห็นเลขวิ่งแล้วก็คู่ออกของเขาแบบนี้เลยนะครับงวดที่แล้วนะครับทำได้ตัวเจ็ดเก้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็ลองมาตามชุดนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับที่เรานำมาตั้งนี่นะครับก็คือหลักแสนนะครับกับหลักสิบล่างนะครับคุณครับทีนี้เราจะบวกกันเลยนะครับเรื่องของสูตรนะครับถ้าว่าคุณคุณชอบนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ เราจะเดินมาเลยนะครับหลังจากเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะบวกนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับบวกกันนะครับก็ได้ที่สามนะครับสาม เดินมาเลยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนี่นะครับเราใช้ตัวนี้เป็นตัวตัววิ่งตัวล็อกของเรานะครับก็คือนับไปเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดอ่าเก้า แถวที่เก้าหรือตัวที่เก้านะครับที่มันออกเราจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัววิ่งของเราจากนี่มาเลยนะครับจนกระถึงงวดนี้นะครับว่าเราได้วิ่งตัวเดียวเนี่ย ผมพยายามทำสูตรแบบนี้นะครับให้มันได้ตัวเดียวแล้วเราจะได้ใช้กับ ชุดสองร้อยกว่าตัวของเรานะครับที่มันถูกอย่างมากมายนะครับก็คือ ห้าหก ครั้งสำหรับสลาก เอ็น สาม นะครับ และตัวที่เรานำประกบนะครับคุณครับเราจะใช้ จากตัวนี้นะครับหลัก สิบล่างหลักแสนนี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยห้าตัวนี้ใช่ไหมครับมันจะออกสอง สอง หนึ่งเราวิ่งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับทีนี้ตัวหลักแสนของเขาห้านี่เราจะใช้หลักร้อยคือศูนย์นะครับมาตั้งไว้เลยนะครับพร้อมกันศูนย์นะครับตัวนี้ออกศูนย์นะครับออกที่ศูนย์ สี่ สี่หลักร้อยคือศูนย์นะครับเราเอาศูนย์มาตัวเดียวตั้งไว้เลยนะครับ ศูนย์ตัวเดียวนะครับงวดถัดมานะครับมันออกที่สอง สอง หนึ่งนะครับเราก็เอาสองมาตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับสอง งวดถัดมานะครับเลขมันออกที่แปด สี่ สามเราแปดหลักร้อยมาตัวเดียวนะครับแล้วมันออกแปดหลักร้อยอีกนะครับคือแปด หก สามนะครับก็อย่างนี้แล้วก็งวด ที่ผ่านไปนะครับก็คือสองหลักร้อยนะครับมันออกสองศูนย์เก้างวดนี้นะครับหลักร้อยก็คือเจ็ด เจ็ด เจ็ด เก้านะครับหลักร้อยอ่านะครับคุณครับเราใช้บวกไว้อย่างนี้เลยนะครับศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ก็สอง สองนะครับคือสอง สองแล้วก็แปด แปด แปด แปดนะครับก็คือใช้ตองแปดนั่นแหละครับคุณครับอ่าตัวนี้ก็ตัวเดิมนะครับแปด แปดแล้วก็สอง สองตัวเก่าอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ วันนี้นะครับเจ็ด เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเราจะมาบังคับตัวนี้เราได้ตัวไหนนะครับเราบวกกันอันนี้เป็นเป็นฟันปลานะครับคุณครับสูตรตัวนี้ได้อะไรครับได้ศูนย์ ศูนย์ เราขีดไปเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่งนี่นะครับหนึ่งเป็นตัววิ่งทีนี้มันจะวิ่งสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้นะครับคุณครับอ่าแล้วก็มาชมนะครับวิ่งเป็นฟันปลานะครับส่วนนี้ท่านเห็นหลายสูตรแล้วนะครับท่านเห็นในชุดของอาจารย์ที่ลงไปนะครับหลายคลิปแล้ว อ่านะครับมันออกที่ตัวนี้นะครับมันชนกันที่หนึ่งนะครับมันออกสอง สอง หนึ่งอย่างนี้นะครับ คุณครับบางท่านก็บอกว่าตัวมันเล็กไปหน่อยคุณครับมันก็เต็มนะครับหน้ากระดาษขนาดนี้นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวอาจารย์จะพยายามปรับปรุงใหม่นะครับให้ตัวเห็นมันใหญ่ๆจะได้ซูมขึ้นซูมลงได้นะครับก็กำลังติดต่อนะครับที่จะนำซื้อกล้องแบบขยายซูมให้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะครับท่านจะได้ดูกันอย่าง ชนิดสบายหูสบายตานะครับ มันออกอย่างนี้นะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เราดูนะครับเราตั้งเสร็จแล้วเราก็ บวกกันนะครับตัวนี้ได้ห้านะครับห้า เราเดินมาเลยนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่านะครับแล้วก็สามนี่นะครับเนี่ยมันออกที่สามนะครับออกที่สามเราวงสามไว้เลยนะครับ สามนะครับแล้วตัวล่างเราได้อะไรนะครับสอง สองบวกกันนะครับ สอง สองบวกกันเราได้สี่ ตัวนี้ก็สองนะครับคือตองสองนะครับสี่เนี่ยเราได้แปดนะครับมันถูก อ่ามันได้สองตัวนะครับเนี่ยมันต้องไปหาอ่าสี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือออกที่อะไรครับแปดสี่สามนะครับ ตัวนี้วงมาเลยนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้เลยวงเลยนะครับวงเลยเอาสีเขียววงก็ได้นะครับไม่ต้องแดงก็ได้นะครับอ่ามันออกไปที่อะไรครับ แปด สี่ สาม อย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับที่เราตั้งไว้แบบไม่ต้องนั่นเลยนะครับไม่ต้องขยับเลยนะครับที่จะได้เห็นแล้วก็แคปเอาไปใช้นะครับคุณครับ งวดถัดมานะครับแปดนะครับแปดเราบวกกันได้แปดเดินเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยหกเป็นตัววิ่งเห็นไหมครับหกนะครับทีนี้เลขมันจะสไลด์ลงมานะครับตัวล่างนี่เราต้องดูให้ดีนะครับถ้าเรากลัวมันจะ ไม่มาแล้วก็ใช้สองตัวไปก็ได้นะครับคุณครับเราได้หกแล้วนะครับได้หก ลงหกเอาไว้นะครับ ที่แปดนะครับตัวที่แปดนะครับนับอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ้าวตัวที่เก้าเลยครับเดี๋ยวนับดีดีๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวที่เก้าครับตัวนี้ก็ต้องตัวที่เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเดี๋ยวเลขเขาเดินแบบนี้นะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวที่เก้านะครับเราได้หก เราได้หกนะครับและตัวนี้เราได้อะไรเอ่ยนะครับ เราได้หก ได้หกนะครับอย่างเงี้ยเลขมันสไลด์ใช่ไหมครับหกมันได้สิบสองได้สองนะครับเลขวิ่งมันคือสามอ่าชุดนี้เราได้ตรงนะครับเนี่ยเราได้หน่วยสิบของเขาเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ มันออกตัวเก่านะครับเอาแปดไว้ยืนไว้หลักร้อยตัวเดิมนะครับก็คือ แปด หก สาม แบบนี้เลยนะครับคุณครับมาแปด หก สามนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับมันเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งแล้วก็ได้คู่ของเขาทุกงวดเลยนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เราบวกกันแล้วได้อะไรครับได้สอง สอง สามเดินเลยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปด เก้า ศูนย์เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยศูนย์เป็นตัววิ่งนะครับศูนย์เป็นตัววิ่ง ตัวนี้มันออกสองศูนย์เก้านะครับคุณครับเนี่ยศูนย์เป็นตัววิ่งเราวิ่งลงมาหาตัวล่างเราได้อะไรนะครับตัวนี้มันจะวิ่งสไลด์ขึ้นไปแล้วนะครับอ่าวิ่งสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้แล้วนะครับ อ่าเราได้อะไรก็ดูนะครับ หก หกอ่านะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยสองนะครับหลังจากที่เขาออกสามแล้วเขามาออกสองเห็นไหมครับเนี่ยออกสองตัวนี้ทีนี้มันเราไม่ได้หน่วยสิบนะครับแต่เราก็ได้วิ่งนะครับบางท่านชอบเลขวิ่งนี่นะครับคุณครับก็ลองนำสูตรนี้นะครับไปใช้ดูนะครับ สอง ศูนย์ เก้าถ้าเราได้สองตัวนะครับถ้าเราไม่แน่นอนใจนะครับเราก็ใส่สิบหลักไปเลยมันเบิ้ลมันหามยังไงเราก็ถูกใช่ไหมครับทั้งทั้งที่บางครั้งเก้ามันอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็หาไม่เจอใช่ไหมครับถ้าใช้สูตรบางสูตรต้องมีสูตรสามสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งมันใช้สูตรเดียวก็ออกสามตัว นะครับ อ่าแล้วก็มาดูนะครับสำหรับงวดที่ เพิ่งผ่านไปนะครับที่กระผมได้ขึ้นโลโก้นะครับว่ามันได้ตัวนี้นะมันได้จริงหรือไม่นะครับคุณครับ ได้ตัวนี้จริงหรือไม่นะครับทีนี้เราจะวงเริ่มวงตัวบนให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้มันแปด หกนี่เห็นไหมครับเนี่ย แปด หก แล้วก็สอง ศูนย์นะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเก้ามันอยู่ในแค่นี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับอย่างเงี้ยเราได้แปด หกแล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันออกตัวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันออกสาม แปด หกงวดนี้นะครับมันอยากจะออกสาม แปด หกมันจะมาหรือไม่นะครับถ้าสาม แปด หกไม่ออกนะครับก็ดูช็อตเด็ดของเราเลยนะครับช่วงช่วงเช้านะครับของวันที่ หนึ่งกุมภานะครับเราได้อะไรครับตัวนี้เราได้เก้าเห็นไหมครับเนี่ยเก้ามาแล้วนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ ห้า หก เจ็ดเนี่ยคุณครับเห็นไหมครับเนี่ยมันเจ็ดเลยอ่านะครับมันอย่างนี้นะครับเลขนะครับบางครั้งนะครับมันได้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับนี่มาหน่วยสิบอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ยถึงก็จะออกเบิ้ลนะครับเจ็ด เจ็ด เก้าแต่มันก็อยู่ในหน่วยสิบแล้วมาดูตัวล่างของเราเราได้อะไรนะครับคุณครับ อ่าตัวล่างของเราเราได้ สี่ทีนี้มันสไลด์ลงมาแล้วนะครับสี่เนี่ยครับเนี่ย แปดนะนะครับเรายังไปหลงแปดอยู่นะครับงวดที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเก้าเลยนะฮะมันก็ออกที่ เอาเจ็ดสองตัวนะครับไม่ใช่เก้าสองตัวนะครับเอาเจ็ดสองตัวก็ออกไปที่เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้า อย่างนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยมันแบบนี้เลยนะครับตามที่อาจารย์เขียนนะครับมันได้สองตัวแต่มันออกสามตัวนะครับก็คือใช้เจ็ดสองตัวใช้เก้าตัวเดียวนะครับมันก็ได้ตรงจริงไหมครับอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมนี่ครับเนี่ยศูนย์เก้าเห็นไหมครับเนี่ยเก้าอยู่ตรงนี้เองนะครับเนี่ยหกสามเป็นหกแปดหกสามอยู่เนี่ยเราไม่วงนะครับเผื่อมันจะสับสนไปนะครับคุณครับก็เอาวิ่งแบบนี้แล้วก็มาประกบตัวนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นมันสะอาดหูสะอาดตานะครับคุณครับ สำหรับงวดที่จะออกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคุณครับก็ลองชมสูตรนี้ดูนะครับ แปดนะครับมันมาไหมครับแปดตัวนี้มันวิ่งหลายสูตรเลยใช่ไหมครับท่านเห็นหลายสูตรแล้วนะครับแต่สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับที่อาจารย์เพิ่งลงไปนี่นะครับแปดเดินมาเลยนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนี่นะครับเนี่ยมันจะอยู่ไหมครับแปด หกแล้วมาดูตัวล่างของเรามันได้แปดอีกมันจะเบิ้ลแปด หก แปดก็เราเฮเลยนะครับเราได้ตัวเก่าเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยสี่ สี่นะครับเนี่ยหลักร้อยนะครับเนี่ยหลักร้อยนะครับเนี่ยอ่าเราก็ได้แปดทีนี้มันสไลด์ขึ้นไปใช่ไหมครับเนี่ยถ้ามันไม่สไลด์นะครับมันเป็นเก้าคุณก็จับไปเลยนะครับเนี่ย แปด หก แปด แปด หก เก้าคือเข้ามาด้วยกันอย่างเงี้ยเอาเก้ากับแปดมาเล่นเดี๋ยวเกิดเราจะช็อกนะครับคุณครับก็ก็ไม่ทราบนะครับเลขอ่ะเกิดเขาเบิ้ลติดพันกันนะครับ มันก็ถ้าหากว่ามันจริงๆนะครับถ้าเลขออกสองตัวมันก็ออกแปด หก แปด อ่านะครับ แปด หก แปดนะครับหรือแปด แปด หกหรือหก แปด แปดที่เราจับในสูตรนั้นนะครับเราได้แปด แปดใช่ไหมครับที่อาจารย์จับไปสองงวดสามงวดนะครับมันได้อย่างนั้นทุกงวดนะครับคือหลักแสนนะครับงวดนี้มันแปดกับศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็เลยเอ่อนะครับเลข เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะออกเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลถ้าเบิ้ลก็คือเลยนะครับเนี่ยคือเลยนะครับก็คือแปด หก แปดนี่หามนะครับอย่างเช่นตัวนี้ไหมครับเนี่ยเก้า เจ็ด เก้าแต่ไม่ได้ออกเก้า เจ็ด เก้านะออกเจ็ด เจ็ด เก้าถ้างวดนี้ถ้าเอาหกมาก็หก แปด แปดที่อาจารย์จับไปในชุดหนึ่งในคลิปหนึ่งแล้วนะครับ คุณคุณก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าอาจารย์ทำไปหลายชุดหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับมีแปดมีหกเพราะอาจารย์บอกยังไงก็ไม่ทิ้งนะครับแปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์วันนี้เป็นเจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรเงินล้านของเรานะครับไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับอยากจะให้คุณได้ชมอีกนะครับอย่างเช่นงวดนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตอนนั้นนะครับที่มันออกเนี่ยเห็นครับเนี่ยเนี่ยเราวิ่งแปดยังชอบแปดนะครับวันที่สิบหกธันวานะครับเนี่ยก็ก็ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมันออกที่แปดหกสาม งวดนี้นะครับมันจะมาตัวเก่าหรือไม่นะครับเพราะตัวเก่าอาจารย์ลงไปหลายคลิปแล้วนะครับอาจารย์ทีนี้มันเจอคู่มามันมันไม่มาด้วยกันนะครับงวดนี้นะครับหกกับสามมันไม่มาด้วยกันมันมาอีกคู่หนึ่งนะครับในคลิปวันสรุปตอนเช้านะครับเราจะทำคู่ให้คุณเห็นเลยนะครับว่ามันมาเบิ้ลแบบไหนนะครับขอให้มันเบิ้ลตัวนี้ก็ได้นะครับเบิ้ลตัวนี้นะครับถ้าเข้ามาสองตัวถ้ามาสามตัวนะครับมันมีเบิ้ลอีกตัวหนึ่งนะครับเบิ้ลอีกหนึ่งตัวตอนนี้เรายืนนะครับแปดหกเอาไว้ ถ้าท่านไอ้นั่นพอนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับถ้ากลัวพลาดจริงๆก็สิบหลักนะครับ <laughs> สิบหลักเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะมาวงตรงนี้มันจะ เป็น สับสนไปนะครับตัวนี้มันสี่มันมานี่ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยได้เลยนะครับอย่างงวดนี้เจ็ดมันก็มาได้มันไหลมาอย่างเงี้ยตัวนี้สองใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันมันก็สูตรแต่ละสูตรนะครับก็ทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่นะครับเลขที่เขาจะประกาศออกแต่ละงวดนะครับคุณครับเราก็ทำยังไงนะครับงวดนี้มันฟันไปที่แปดหกนะครับถ้าออกมาหน่วยสิบอย่างเงี้ยนะครับมันเจ็ดเก้าวันนี้ก็ต้องหกแปด นะครับถ้าขึ้นลงแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้มันศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง อ่า ศูนย์ เก้านะครับไม่ใช่ศูนย์ สองคือเก้าอยู่ตรงนี้เองนะครับตัวนี้ก็หกสามตรงนี้เห็นไหมครับตัวนี้มันก็สามสี่นะครับมันคือไหลมาตรงนี้เองหนึ่ง สองอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันอยู่ในหน่วยสิบนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันหน่วยสิบเหมือนกันนะครับแต่มันขึ้นไปหลักร้อยด้วยถ้างวดนี้เข้ามาหลักร้อยตัวเดียวนะครับก็หกแปดแปดเลยนะครับถ้าหากว่าหลักแสนอ่าหลักอะไรครับของเรายังไม่ผิดใช่ไหมครับอ่าหลักแสนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นเลยนะครับอ่าเราเอาตัวไหนมาตั้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวบางท่านก็ยังเพิ่งเข้ามานะครับเพราะอาจารย์ไม่ได้บอกนะครับอย่างละเอียดนะครับในในชุดตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ปิดสักนิดนะครับไม่ให้ลมมันเข้ามันแรงนะครับมันก็กระพือนะครับอ่าเนี่ยเรามาดูเลยนะครับในหลักแสนหลักแสนที่เรามาตั้งสอง สอง หนึ่งเนี่ยนะครับหลักแสนเขาอะไรครับเนี่ยหลักแสนของเขาก็คืออะไรครับเนี่ย อ่าห้ากับสามนะครับห้ากับสาม ห้ากับสาม หลักแสนนะครับตัวนี้ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้ากับสาม หลักแสนห้ากับสามไม่มาด้วยนะครับงวดนั้นนะครับเนี่ยไม่มานะครับไม่มาด้วยนะครับห้ากับสามทีนี้หนึ่งกับแปดมันมาตัวนี้หนึ่งกับแปดนะครับเนี่ยถ้าจะเขียนลงไปอ่ะมันมันเคยสะดุดนะครับตั้งแต่เราเอาสูตรนี่นะครับต้องเอาสูตรที่ไม่สะดุดเหมือนกันถ้าเราเอาตัวนี้มันจะไม่สะดุดเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจากเนี่ยสอง สาม หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยหลักครั้งที่ที่สี่นี่นะครับแล้วก็ห้า สี่ เจ็ดนะครับมันก็จะถูกของมันหมดนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับตัวนี้เราก็ได้สี่เราได้สาม แปดเอาสี่ตัวนี้มานะครับมันก็ถูกใส่สามตัวตัวนี้เราได้อะไรครับ อ่าหกกับแปดตัวบนแต่ตัวนี้มันได้สามมันได้ครบสามตัวแล้วนะครับตัวนี้เขาก็บังคับให้เราเลยนะครับมันอะไรครับห้า สี่ หกนะครับมันก็ติดเลยนะครับเนี่ยติดหกตัวนี้ อ่านะครับแล้วก็มางวดผ่านไปนะครับที่มันออกอะไรครับเอ่อเก้าศูนย์สองตัวนี้มันสามสามนะครับสามสามเก้านี่นะครับเราได้ตัวนี้นะครับนี่มันก็ถูกนะครับตัวบนมันสองศูนย์เราเอาตัวนี้ไปเสียบนะครับคือสามกับเก้าเราก็ถูกสองอ่าถูกสามตัวนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเราได้เก้ากับเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยเราเอาสองเก้าเจ็ดมาเสียบมันถูกนะครับมันได้เจ็ดเจ็ดเก้าเลยนะครับงวดนี้มันสี่กับเจ็ดนะครับถ้าสี่มามันก็แปดหกสี่อ่านะครับถ้ามันเป็นเลขสามตัวนะครับพูดถึงว่ามันไม่เบิ้ลหกแปดหกนี่นะครับและทีนี้ก็หกเจ็ดแปดนะครับมันก็มีแค่สองตัวนะครับ ดูคลิปสรุปของเรานะครับว่าเราจะเอาตัวไหนตอนนี้อาจารย์ขอเวลาประมวลอีกสุดๆอีกนะครับอีกสักคืนนะครับเพราะว่าเราจะมาลุ้นกันอีกแล้วนะครับคุณครับก็ขอให้มันเดินมาตามนัดของเราเถอะนะครับเพราะตัวนี้มันออกไปแล้วนะครับแปดหกสามเนี่ยกลัวเขาจะไม่ย้อนตัวเดิมนี่นะครับแต่ก็ย้อนนะครับเพราะอาจารย์ลงไปหลายคลิปมันบังคับกันแบบนั้นแต่อาจารย์ทำคู่ขึ้นมาแล้วอ้าวมันบังคับเลยนะครับเจ็ดเนี่ยมันเบิ้ลนะครับคือเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับงวดนี้มันเบิ้ลอะไรนะครับก็นะครับรอชมนะครับในในคลิปตอนเช้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนหวยออกนะครับเราจะทำให้คุณได้ชมแต่เช้าเลยนะครับเผื่อท่านจะได้นำไปเป็นแนวทางนะครับคุณครับถ้าเรา ทำเร็วใจร้อนนะครับบางท่านคอมเมนต์มาอย่างรู้ใจเลยนะครับว่าช้าช้าได้พาเล่มงาม <laughs> คำโบราณเลยนะครับแหมมันถูกต้องเลยนะครับใช่ช้าช้าได้พาเล่มงามนะครับอย่างนั้นเลยนะครับก็ <laughs> นี่นะครับคือเลขวิ่งตัวเดียวเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไปใช้ชุดสองร้อยกว่าตัวของเราเนี่ยโอ้โหคุณครับโป๊ะเชะเลยนะครับอย่างงวดที่แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าเลยนะครับแล้วก็มีอีกมากอย่างงวดนี้หกกับแปดนี่นะครับถ้าเราตัดจริงๆเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดนะครับเหลือน้อยที่สุดนะครับเหลือไม่กี่ตัวนะครับประมาณไม่เกินนะครับไม่เกินถึงกี่ชุด ประมาณสัก ไม่ถึงสามสิบชุดนะครับเพราะเราได้สองตัวแล้วนะครับเลขสองร้อยกว่าหลักนะครับมันก็จะถูกตรงแล้วก็ถูกตัวตั้งห้าครั้งเลยนะครับใกล้จะถึงเวลาเต็มทนแล้วนะครับบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่รีบจับเลยตอนนี้คุณครับเดี๋ยวให้เขานะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเขาออกเอ่อเต็มรูปแบบเมื่อไหร่เราก็จะได้นำมาใช้และนำมาให้ให้เห็นกันเลยนะครับเพราะเราพยายามเอาเลขตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับยังไม่พลาด ตัวนี้ออกที่สองสองหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ในหน่วยสิบนะครับแล้วก็มาหน่วยสิบตัวนี้อยู่หน่วยนะครับแล้วตัวนี้ก็หน่วยสิบเห็นไหมครับตัวนี้ศูนย์ก็หน่วยสิบตัวนี้เจ็ดก็หน่วยสิบนะครับทั้งร้อยทั้งนี่นะครับงวดนี้หก ถ้าปักหลักหกจริงๆนะครับมันหกแปดแปดหกเนี่ยนะครับมันไม่รู้มันจะเอาตัวไหนขึ้นถ้าเอาขึ้นไปแบบนี้ก็ใช่เลยนะครับหกแปดเราไปหลงแปดหกก่อนนะครับเพราะใบเล็กของเรานะครับคุณก็ได้ได้ชมกันอย่างทั่วถึงแล้วนะครับใบเล็กของเรา นะครับมันมีอะไรครับมันแค่กลับแค่นั้นเองนะครับเนี่ยอย่างงวดที่แล้วมันเก้าเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยมันออกเจ็ดเก้านะครับงวดนี้อ่าเห็นไหมครับแปดหกมันหกแปด นะ <laughs> ครับมันหกแปดคือตัวตรงของเขามันจะหกแปดนะครับไม่ใช่แปดหกด้วยนะครับ หกแปด อ่านะครับยังไงก็ลองลองกลับกลับเอาไว้หน่อยนะครับคุณครับสำหรับแนวทางของตัวเลขนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะประกาศออกตามที่เราคิดเอาไว้อย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอให้คุณคุณท่านจงโชคดีนะครับกับสูตรหวยของช่องให้แม่นๆของเราอาจารย์ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับคุณคุณท่านที่สั่งสมุนไพรแบรนด์ไม้เท่าฤาษีนะครับบางท่านก็บอกว่าไม่ถึงคุณครับบางครั้งมันตีกลับนะครับบางทีเราโทรเขาโทรศัพท์ไม่เจอนะครับโทรศัพท์ไม่ติดบ้างอะไรบ้างบางทีสายมันชนกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับกลับมานะครับกลับมาอาจารย์ก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องเสียค่าขนส่งกลับนะครับก็จากที่ไม่ค่อยจะได้อะไรแล้วนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตามที่โรงงานเขาผลิตให้เขาถึงจะมีต้นทุนมีพอมีกำไรบ้างนะครับสักห้าบาท สามบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แล้วนะครับมันก็บางทีส่งกลับมาเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเป็นภาระเลยนะครับคุณครับก็คือเรายังโปรโมชั่นเหมือนเดิมก็คิดนะครับเพียงแพ็คละหนึ่งร้อยบาทจากหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสามแพ็คก็แค่สามร้อยก็ขอให้คุณสั่งสามร้อยแล้วกันนะครับค่าขนส่งบางครั้งอยู่ไกลๆนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทกลับไปกลับเนี่ยนะครับคุณครับอ่าก็ไม่เหลือแล้วนะครับเหลือน้อยมากเหลือนะครับไม่เกินนะครับท่านก็คงจะบวกลบเอานะครับว่าสิบยี่สิบบาทหรือถึงหรือไม่นะครับเป็นธุระที่อาจารย์อยากจะให้ท่านได้เอาสุขภาพกลับมานะครับเพื่อต้องการเพราะมันเป็นภูมิแพ้กันเยอะนะครับตอนนี้นะครับคุณครับก็ลองลองสมุนไพรชาวบ้านของเราเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับต้นปานดงหรือจะต้นไม้เท้าฤาษีนะครับที่ได้นำผลิตเป็นแบบชาสมุนไพรแบบใหม่นะครับให้คุณหอมหวานนะครับคุณครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะขมและการหวานนี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีน้ำตาลนะครับก็ใช้หญ้าหวานผลิตให้นะครับครับขอบคุณสำหรับคุณคุณท่านนะครับถ้ายังไงนะครับสนใจนะครับสมุนไพรนะครับก็ที่นี่เลยนะครับคุณครับศูนย์ หก สอง สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด สอง สาม สวัสดีขอบพระคุณนะครับ